หลังจากที่ลงทำการแข่งขันกับทางไอปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึกคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผลการแข่งขันที่ออกมาครับทั้งคู่ก็จบลงด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ถึงแม้ว่าอาร์เซนอลพวกเขานั้นจะเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบสี่แต่ทางหงแดงของพวกเราก็ไม่สามารถปิดจ็อบในเกมแรกได้จนทำให้ต้องมีเกมที่สองในเอมิเรตสเตเดียมครับ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าศึกคาราบาวครับเพิ่งผ่านไปแต่ในสุดสัปดาห์นี้ครับศึก Premier League อังกฤษก็จะกลับมาลงเตะกันอีกครั้งโดยที่ในสุดสัปดาห์นี้ทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีคิวทำศึก Premier League อังกฤษในแมตช์ที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลนี้โดยการเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดแล้วการแข่งขันครับจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงตามเวลาในประเทศไทยณปัจจุบันทีมเจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับรั้งอยู่อันดับสามของตารางคะแนน Premier League โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบ นัดชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สอง มี สี่สิบสอง คะแนนส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เดอะบี เบรนท์ฟอร์ดครับพวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของตารางคะแนนโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบ เกมชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ เก้า มี ยี่สิบสาม คะแนนซึ่งก็เป็นอย่างเช่นเคยครับว่าก่อนที่ matchday ประจำสัปดาห์นั้นจะเริ่มต้นขึ้นทางช่อง Liverpool Today จะพาเพื่อนๆทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามและทายผลการแข่งขันกันครับว่าในเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงโดยเราครับจะมาเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดในเกมนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก่อนเลยครับโดยแมตช์ล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองซึ่งเกมในเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมครับเบรนท์ฟอร์ดพวกเขายันเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้สามประตูต่อสามซึ่งเกมดังกล่าวครับต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นขับเคี่ยวกันตั้งแต่ต้นเกมยาวไปจนถึงช่วงท้ายเกมเลยครับเอาละครับต่อมาเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันต่อเลยผลเสมอกับทางอาร์เซนอลในศึกคาราบาวครับถือว่าไม่ใช่เรื่องดีสำหรับลิเวอร์พูลเลยครับเพราะนี่จะเป็นการเพิ่มโปรแกรมการแข่งขันที่ไม่จำเป็นออกไปอีกอีกทั้งสภาพทีมของลิเวอร์พูลณปัจจุบันที่ขาดทั้งซาร่ามาเน่และก็เกอิต้าที่ทั้งสามคนลงไปทำการแข่งขันในฟุตบอลรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ประเทศแคเมรูนครับอีกทั้งในรายของเตียโกอาคันทาร่าฮาเวียเลียตแนทฟิลิปและก็ดีวอกโอริกี้ทั้งหมดก็ต่างได้รับอาการบาดเจ็บนั่นจึงส่งผลให้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลณปัจจุบันครับอาจจะมีให้เยอร์เกนคล็อปเนี่ยใช้งานอย่างจำกัดแล้วแน่นอนว่าสิ่งที่จะตามมานั้นก็คือประสิทธิภาพของเกมแต่อย่างไรก็ตามครับก็ไม่ใช่ว่านักเตะที่มีอยู่ในทีมจะไม่สามารถทดแทนตำแหน่งของตัวที่ขาดไปได้และ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าทางเยอร์เกนคล็อปจะจัดลงสนามในเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบเก่งระบบเดิมนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายทวารมือหนึ่งของทีมชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์ก็น่าจะเลือกใช้ทางด้านของเจอร์มาติปจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดโดยมีแอนดี้โรเบอร์สันครับยืนเป็นฟูลแบ็กทางฝั่งซ้ายขยับขึ้นมาสามมิดฟิลด์ตรงกลางน่าจะประกอบไปด้วยทางด้านของฟาบินโยจะยืนประสานงานร่วมกับกัปตันทีมอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันและก็เคอร์ติสโจนและสามตัวรุกครับน่าจะเป็นดิโอโกโจตาโรบาโตฟริมิโน ส่วนอีกคนก็น่าจะเลือกใช้อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน ซึ่งพอตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับเกม Premier League แมตช์ล่าสุดที่พวกเขานั้นเพิ่งลงเล่นก็เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับโดยทางเบรนท์ฟอร์ดพวกเขานั้นบุกไปแพ้ต่อทางนักบุญแดนใต้อย่างเซาท์แฮมป์ตันมาสี่ประตูต่อหนึ่งอย่างไรก็ตามครับไม่ใช่ว่าผลงานก่อนหน้านั้นของเบรนท์ฟอร์ดไม่ดีซะทีเดียวพอทางมองย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นสองนัดครับในเกม เอฟ เอ คัพรอบสามพวกเขานั้นเพิ่งจะบุกไปเอาชนะพอร์ตเวลมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนในเกม Premier League ก่อนที่จะมาพบกับเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อหนึ่งหากพูดถึงสโมสรอย่างเบรนท์ฟอร์ดในยุคของโทมัสแฟรงค์ในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าทีมของพวกเขานั้นตราบใดที่เล่นในบ้านมักจะค่อนข้างทำผลงานออกมาได้ดีอยู่เสมอแต่พอย้อนกลับมาดูผลงานในเกมเยือนของพวกเขาครับมันดูเหมือนจะเป็นคนละขั้วกับผลงานในบ้านเลยส่วนในด้านความพร้อมก่อนเกมของเบรนท์ฟอร์ดครับก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพราะนักเตะส่วนใหญ่ที่เป็นตัวหลักไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแต่ผู้เล่นที่หายไปในแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็มีในรายของแฟรงค์โอเยนกาเพียงแค่คนเดียวแล้วก็คาดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ทางโทมัสแฟรงค์จะจัดลงสนามให้กับเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ซึ่งจะนำโดยผู้รักษาประตูชาวสเปนอย่างอาวาโร เฟรนันเดส สามตัวรับของพวกเขาในเกมนี้น่าจะเลือกใช้อีธานพีน็อกยืนประสานงานร่วมกับเพอร์ทุสจอห์นสันกัปตันทีมและฝั่งซ้ายก็เป็นมาร์คบริสโตเลนเซนขยับขึ้นมาสามมิดฟิลด์ตรงกลางแล้วก็วิงแบ็กทั้งสองข้างครับวิงแบ็กทางฝั่งขวาเป็นมาร์คโรสเลฟสามมิดฟิลด์ตรงกลางครับมีชาดอนแบปสติสยืนประสานงานร่วมกับคริสเตนนอร์กาและก็มัตเทียสเจนเซนโดยมีฟูลแบ็กทางฝั่งซ้ายก็คือเซจิคานอสและคู่หน้าของพวกเขาครับจะเป็นทางด้านของอีวานโทนี่จะจับคู่กับไบรอันเอมบูโมเอาเลยครับและเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงถึงแม้ว่าจากปัจจุบันครับลิเวอร์พูลจะขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนโดยเฉพาะในรายของซาร่าแล้วก็มาเน่แต่อย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าศักยภาพของสโมสรลิเวอร์พูลหากได้ลงเล่นในแอนฟิลด์ก็น่าจะทำได้ดีกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดพอหากดูฟอร์มณปัจจุบันเบรนท์ฟอร์ดในตอนแรกกับตอนนี้ดูจะค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยครับนั่นจึงเชื่อว่าในเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้พวกเรา Liverpool Today ต้องลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ